มาทุกคน เห็นบ่นี่ เห็นไหมเนี่ย โอ้โห ดูความอลังการของเขา คือแบบ เยอะมาก ดู พี่น้อง หลายขนาดใด ดู ดูว่าเยอะขนาดไหน อือหือ อันนี้บนท้ายให้เบิ่งกันเด้อพี่น้อง คือแบบว่ามันสะดุดตามาก โอ้โห ดอกเบ้อเร่อเลย คุณนะ ป๊าดพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างพ่อคุณนะ นี่ อือหือ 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 มันจะเป็นแบบสั้นๆเด้อพี่น้อง ทาง ทางชันนะคะ โอ้โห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  Daddy I think I gonna need help holding my camera. ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นทางการ ขออนุญาตอวดค่ะ โอ้โห อุ้ย คือแบบโพดโพค่ะทุกคน โพดโพ นี่ โชว์ ย่างขึ้นมาเมื่อย อื้อหือ ดีใจ อันนี้จะเห็นไหม เห็นชัดไหมคะ อันนี้จะเป็นแบบไม่มีขนนะคะ อันนี้คือเห็ดหนังแกะเนาะ แต่ไม่มีขนเหมือนแกะ โอเค <laughs> เดี๋ยวจะเก็บแล้วค่ะ เดี๋ยวจะบ่มีเวลาเพราะว่าเดี๋ยวจะไปป่าใหญ่นะคะ แต่ว่าตรงเนี้ย จะเก็บก่อนเพราะว่าคราวที่แล้วเพิ่นมาแล้วเพิ่นเห็นนะคะ เก็บเลย เก็บเลยค่ะ หลายดีใจดีใจ มา อุ๊ย เก็บน้ำกันพี่น้อง นี่ ให้ดูชัดๆนะคะ ใช่ไหมอ่ะทุกคน เห็นชัดไหมเนี่ย มันสิ อ่ะ วางนี้ตรงนี้ อันนี้ ขออภัยนะคะ เพราะว่า เราอยากให้คนที่แบบ เพราะว่าคนจะมีไอ้ คนที่เขา direct มาหาเราอะส่งข้อความว่าเวลาเก็บให้เห็นนำแน่เสียนะพี่น้องเออ โอเคให้เห็นนำแล้วเด้อ มาที่นี่เพิ่นสิเก็บแล้วเด้อบัดนี้ เดี๋ยวจะเลือกเอาแบบดอกใหญ่ๆแล้วกันเนาะ อันน้อยๆกะเอาไว้ก่อน โอ้โหแต่มันเยอะจริงๆนะ ทำไมเธอเยอะจังอันนี้แก่จัง เอาไปเอาไป ง่ายยังไงล่ะ โอ้ยผมคือดีใจแท้พี่น้องนี่อันนี้คือเป็นครั้งแรกนะคะโอ้โหโอ้โหกิ่ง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  เป็นครั้งแรกนะคะ เอาร่วงอีก มันทางอันเขาเรียกอะไรมันมันสีสั้นน่ะนะพี่น้องมันสีสั้นๆ ทางชันน่ะ อืมทางชันน่ะ คนก็สิ ย่านเจ้าของลื่นพร้อมได้เดี๋ยวนี้ คือแบบสิตั้งกล้องผมก็ไม่รู้สิตั้งกล้องแบบไหน ไม่ถนัดเลยค่ะ มันสิมันสิไหลอ่ะบอกว่าเธอมันสิไหลลงอ่ะ โอเคนะ เดี๋ยวขอตัดขาก่อน เอาคือเป็นยังซี่ซะ ขาสิเป็นแมงเนาะเฮ็ดอันนี้ ดูดีๆนะคะ เขาไม่ได้เป็นคนนะพี่น้องเขาสิเป็นคือรังผึ้งเป็นหู้ๆนั่นนะผมก็บอกบ่ถูก ผมไม่รู้จะอธิบายเป็นยังไงอะนะ เออ โอ้อันนี้ขึ้นรานะเนี่ยเออไม่เอาถ้างั้น กวงแท้ กวงนะเนี่ยจับแล้ว เอานอนมากกินเนาะเออ ครั้งแรกนะทุกคน โอเคอันเนี้ย อือหือ ดีใจอ่ะ ดีใจมากเลยค่ะ โอ้อันนี้ตันหน่อย แต่ตัวนี้แบบมีหนอน โอ้โหเธอจ๋า อุ้ย โอ้ย ขยับขึ้นไป ขยับขึ้นไป โอ้โอ้โอ้พี่น้องฝนสิ โอ้โอ้ทางมันสิไหล มันสิตะเลินลงนี่นะบ่แม่นหยังดอก คนมันสิตะเลินลงนี่นะ ที่รักก็ไม่มาช่วยเมียเลย ส่วนปีนขึ้นมาก็บ่ปีน Yes. ก็อยู่ไม่ไกลจากถนนนะคะ ถ้าปีนลงไปก็สิ เอ่อ อะไรอ่ะ โอ้ย ลืมเลยพี่น้อง เมา เมาอะนะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนในอย่างที่บอกนะฝน เอ่อ เวียนหัวบ่อยค่ะ คลื่นไส้อ่ะ อันนี้ฝนบ่ทันได้ออกมาฝนกินยามาแล้วล่ะ นี่เอาขาหนีบนะคะ ขาหนีบแล้วก็ตัดเลย หวังว่าคงจะเห็นกันเด้อ คือแบบฝนนี้เท้าก็จิกแบบสุดยอดเลยนะคะ เพราะว่า มัน มันเป็นสั้นๆขึ้นนะนะทางอ่ะพี่น้อง โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ พี่ไม้ไม่ยอมปีนขึ้นมากับฝนเลย โอ้ยมันหลายอีหลีพี่น้อง มันก็มีแค่ตรงนี้นะ เพราะว่าฝนทายแล้วฝนก็ไปย่างนะพี่น้องไปย่างหาเบิ่งเพื่อมันมีเอ่อเห็ดอย่างอื่นจังซี่นะ ก็ได้เห็ดไอ้ผึ้งหวานสองดอกผึ้งขาลายสองดอกอ่าบริเวณนี้รอบๆฝนเดินดูแล้วจะเป็นไอ้เห็ดไอ้นี่ไอ้เห็ดถ่านหลายค่ะ นี่ว้ายหันดีหัน โอ้ยเมื่อยขาเอ้ย darling นะ I kinda need help holding my camera holding my camera One stay. เป็นการเก็บที่บอกได้คำเดียวว่าลำบากนะคะ ตอนนี้ เริ่มเมื่อยขาเลยได้หนีบนี่ ทั้งหนีบทั้งจิก คุณพี่ไม่เข้าใจน้องเลยคุณพี่เนี่ย บ่นให้พี่ไหม ไม่ยอมขึ้นมาด้วย โอ้ย แขนก็สั่นๆนึงขาหนีบบ่นทำไม What are you saying? เมื่อยค่ะ
You got to have it going.
Is it going now?
It's going now.
Huh?
It's going now.
Oh, okay. อุ้ยโอ้ยทุกคนมันเยอะจนแบบคือแบบไม่รู้จะเอาอันไหนดี เนี่ยต้องเลือก สวยอ่ะ อันนี้สวยมาก แต่ว่าหนอนกินนะคะ ตัดเยอะหน่อย Can you see right, Daddy?
I can see fine.
Yeah.
อุ้ยง่ายจากดินอ่ะอยู่ต่อนะเธอ อุ้ย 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 อืม เกาะกิ่งไม้ดีๆนะที่รัก เต็มแล้ว โอ้โห look at this one. <laughs> ใหญ่มาก I smell uh you smoke?
No, I didn't smoke. It's the exhaust from the road.
อ๋อ กลิ่นรถน้ำมัน อือหือ look at this one. โอ้โห ทุกคนมันเต็มแล้ว เต็มแล้ว เต็มแล้ว โอ้โห อลังการมาก คือแบบเยอะ
Yeah, I'm gonna I'm gonna have to stop.
สิทีนี้ผมจะต้องเก็บใส่ถุงนะคะ ใส่ถุง เดี๋ยวจะต้องเก็บใส่ถุงนะทุกคน อาจจะเป็นวันนี้ภาพไกลด้วยพี่น้องใกล้บ่ได้ เพราะว่าต้องขออภัยเพราะว่าเอ่อพื้นที่มันไม่สะดวกค่ะ พื้นที่มันชันอ่ะ ตอนนี้พี่ไม้ พี่ไม้ก็ได้มือหนึ่งก็เกี่ยวไอ้ต้นไม้ไว้ Or you wanna go wait in a car, Daddy?
Huh?
You wanna go wait in a car? You tired?
No, I, I, I getting comfortable in my chair reading a book.
You can go maybe. I can grab and put over there and then do it by myself.
Just keep going. I'm already here.
อุ้ย
I don't want those up front.
โอเค อันนี้แบบว่าขาเขาสิแบบมีหนอนด้วยพี่น้องตรงเห็ดอันนี้แปลก อันนี้ฝนจำเป็นต้องตัดในป่านะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนจะไปเก็บเห็ดผึ้งหวานพี่น้องฝนยังจะไปต่ออีกอีกไกลค่ะ อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางนะคะ อันนี้เพิ่งจะแบบขับมาได้ไม่ถึงสี่สิบนาทีมั้งตรงนี้ แต่เราต้องไปอีกเป็นสองชั่วโมงนั่นแหละสองชั่วโมงกว่าเกือบสามชั่วโมง ไปไกลอะมื้อนี้ที่กับเวลาเดิมอะก็เลย แต่ก็อยากลงเก็บตรงนี้เฮ็ดคลิปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวสิลืมเพิ่นเพราะว่ายังมันได้เห็นแล้วเนาะอันเล็กๆก็จะเอาไว้ก่อนนะคะ You can zoom if you want to.
I don't want to.
โอ้มันเยอะ มา I can do it.
Okay.
จะให้พี่ไม้เอาอันนี้ไปเก็บก่อนว้า Thank you, my darling. แล้วเดี๋ยวฝนขออนุญาตเก็บผู้เดียวบัดนี้ เนี่ยค่ะ เพราะว่าจะได้เห็นชัดๆ โอเค ตรงนี้มีที่ว่างให้วาง นี่ พยายามแล้วเด้อ พยายามสิแบบกลัวแบบสั่นอะกลัวแบบสั่นอะอือหือหลายจนแบบเลือกอะได้เลือกเอา แล้วก็มีแค่ตรงนี้ได้พี่น้องเอ้ย เออ ไม่รู้จะสวยหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเขาเป็นสีขาวแล้วเขาก็จะแบบ เอ่อ เหมือนกับสีเขาแบบสะท้อนแสงอะนะ มันอาจจะดูแบบสะท้อนแสงนะคะ เก็บเอาดอกใหญ่ๆแล้วกันเนาะ ดอกน้อยๆก็เอาไว้เทื่อหน้าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหกองไว้ อืม อือหือ อือหือ เป็นไงล่ะ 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 สะใจเลย สะใจเลย เห็นไหมเนี่ย ที่เห็นไหม แล้วก็ที่ไม่เรื่อยๆ ทุกคนจะบางคนก็ถามเก็บตรงไหนตรงไหนในป่านี่แหละ ไม่เราก็ไปแบบ เจอกันแบบ เห็นป่าก็จอดรถสิบอกให้เห็ดหนังแกะแต่ไม่มีขน โอ้ อันนี้คือแบบ เต็มตะกร้าอันนั้นไปแล้วนะคะ โอเค เอ้ย นี่ นี่ สวยมาก ก็นี่มา ไป go come on เย่ เย่วางไว้ อืม อื้อหือ ทุกคน เอาบ่เบิดได้นี่ เอาไม่หมดนะเนี่ย นี่ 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 เห็นไหมคะ ทุกคนคะ บ่อยากพากบ่อยากพากว่าเยอะขนาดไหน แต่ว่าผมคิดว่าตัวเองจะเอา ไปไม่หมดนะคะ โอ้ยเหนื่อย เพราะว่าผมก็เริ่มเหนื่อยละ มัน มันสั้นอย่างที่บอกค่ะผมก็สิ เป็นการถ่ายทำที่แบบ challenge มากเลยอะ <sighs> ว่าไปแล้วเนาะ เมารถ กินยามาแล้วคือใครเนี่ย อ้าวไม่เห็นอีก ไม่โฟกัสอีก โอเค ก็ยังเหลืออีกหลายอยู่เด้อพี่น้อง นี่ ดูสิคะ นี่ เดี๋ยวจะตัดขานะคะ ทุกคน อื้อหือ ทุกคนค่ะ อืม นี่ก็จะมีหนอนเนาะ ก็เอาไปก่อน ตัดแค่นี้ก่อน โยนเลยครับ โยนเลย แห่งดีโอเคอยู่ นั่งในป่าได้ วันนี้ทำไมรู้สึกแบบ สงบเสงี่ยมเนาะไม่กรีดกราดเท่าไหร่เพราะว่า สงสัยยังอยู่ใน โดนฤทธิ์ยาไปนะคะ <laughs> แต่ดีว่ายา ยาแก้เมาแก้วินน่ะนะพี่น้องแต่ดีว่ามันเอ่อไม่เหมือนกับที่แบบเรากินยาแก้วินเลย แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกแบบสลึมสลือแต่ตัวนี้โอเคอยู่ บ่ปานใด ถ้าเกิดอาการแบบสลึมสลือแบบว่านั้นก็คงจะไม่ไหวคงจะไปเก็บเห็ดบ่ได้นะ อันนี้โอเคอยู่ เนี่ยค่ะ แต่ว่าจะเอาได้แค่นี้เด้อค่ะเพราะว่าผมอยากไปเก็บเห็ดเพิงหวานแล้วค่ะ ตรงนี้คือถ้าไม่ไม่ไกลอ่ะถ้ามีโอกาสก็ค่อยมาใหม่ ถ้าแบบว่างๆถ้าถ้าอยากมาจอบถ้าอยากได้อีกนะนะ ก็สามารถกลับมาใหม่ได้ นี่นะคะเป็นการเก็บเห็ดหนังแกะครั้งแรกนะคะ แต่แล้วแต่ไผสิเอิ้นเด้อ <laughs> อันนี้ผมก็แปลตรงตัวจากภาษาอังกฤษเนี่ยของที่เนี่ยเนาะ แต่ว่าไผสิทางใดเพิ่นเอิ้นแบบใดก็แล้วเอาแต่เอาเอาเท่าที่ทุกคนถนัดจะจะให้เรียกกี่ชื่อก็ได้หมด แต่ที่นี่เรียกหนังแกะถ้าตามหนังสือนะ แต่ละพื้นที่เขาเจ้าอาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะเนาะ นี่ นี่ค่ะทุกคนคือแบบเยอะนะ เยอะนะคะ เยอะมากเลยนะเนี่ย โอ้โห แล้วก็ยังมีอีกเยอะ นี่ค่ะเก็บต่อนะคะ เก็บต่ออีกสักนิด เดี๋ยวจะไปละ เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะเห็ดอันนี้ เดี๋ยวอีหนูจะไปแล้วนะคะ นี่ค่ะโอ้โห พี่น้อง คือแบบที่เดียวเลยอ่ะ ที่เดียวเลยอ่ะจริงๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ โอเคนะคะทุกคนยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย